เอ้ยพี่น้องมาเบิ่งอ้ายเซียงได้หยังมาพี่น้องเพีย เบิ่งพี่น้องเอิ้นว่าหยังพี่น้อง เอิ้นว่าตัวเดียวอันเดียวงัวพี่น้อง นี่ไข่หำมัน ตัวนี้มันตัวเดียวอันเดียวมัน พี่น้อง ต้มเปื่อยๆ จูแจ่วขมพี่น้อง ไปทำความสะอาดจักหน่อยก่อน ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องอ้ายเซียงพาแดกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเพีย อ้ายเซียงได้หยัง พี่น้องว่าอีหยังเอา พี่น้องว่าอีหยัง พี่น้องว่าอีหยังเอานี่ เป็นไข่ เป็นไข่มานี่ ตัวเดียวอันเดียวงัวพี่น้อง เว้าง่ายๆก็หำงัวแหละพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินเนาะพี่น้องเนาะ เพีย สองอันนี้มันต่อกันนี่พี่น้อง นี่สองอันนี้มันต่อกันนี่ อ้ายเซียงตัดออก กินกับแจ่วบีขมๆมื้อนี้นะ ซิดบีใส่ก่อนเนาะ ก่อนพี่น้องสิเข้าไปรับชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจอ้ายเซียงนะพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา ขออนุญาตใช้เป็นกรรไกรมื้อนี้ หำมันพี่น้อง หำมัน ขมบีอำลำ หากินยากพี่น้อง ตัวเดียวมีอันเดียว เอิ้นตัวเดียวอันเดียวเนาะ บางอันตัวนี้มันแตกพี่น้อง มันไอควันห่วยๆอยู่ เสียงรถเสียงลารบกวนพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นไข่หำมันเด้อพี่น้อง ตัวนี้บ่เหนียว สิมีกลิ่นอยู่นิดนึง ว่าสิเอาเขียงมาซอยนี่พี่น้อง หากินยาก ขอโทษขออภัยผู้พี่น้องเพิ่นบ่เคยกินเนาะ เพิ่นว่า โอ้ กินได้อยู่บ่ โอ้ย สมุนไพรนี่พี่น้อง กินแล้วคึกเพิ่นว่า <laughs> ตัวนี้ไหมพี่น้อง แซ่บๆเนี่ย หนีไปก่อนพี่น้อง หนีไปก่อน จุ่มลงไปมานี่พี่น้อง ซดต้มมานี่เนาะ มีขมๆ โอ้ นัวเลยพี่น้อง เห็นบ่ ต้มประมาณ 2 ชั่วโมงเลยพี่น้อง บรรยากาศต้นบักนาว ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง ต้นหม้อต้มแล้ว ฮ้อนพี่น้อง คือเก่าน่ะ เนื้องัวมันก็ต้องกินแบบว่าฮ้อนๆ พี่น้อง กินบ่ฮ้อนมันเป็นไข้ โอ้ แซ่บเยอะ อันยาวกว่าแขนนี่พี่น้อง เพีย หามันบ่เดี๋ยวนี้ คันต้มบ่เปื่อยมันก็กรรไกรหนีบซื่อส่ำนี้มันบ่ขาดเด้พี่น้อง เอ็นทั้งยวง สิมึนๆ มือจักหน่อย เปื่อยดีขนาดพี่น้อง ต้ม อยากว่าสิบ่เปื่อยง่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ อย่าว่าอ้ายเซียงทะลึ่งเด้อ <laughs> อย่าว่าอ้ายเซียงทะลึ่ง มันเป็นแนวกินได้พี่น้อง มันเป็นสมุนไพร เป็นยาชั้นดีพุ้นเด้นี่ หากินบ่ได้ง่ายๆ เด้พี่น้อง ทางเที่ยน คันไทบ้านเฮาขายอีกนี่ เว้ย บ่ได้กินดอก แจ่วขมลำ ไข่มันอยู่เลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นเส้น เป็นเส้นนี่ ไข่มันนี่นี่ โอ้ แซ่บเว้ย ไม่หยังล่ะ ทางนั้นเขาเจ้าเป็นหยังกัน <laughs> ข้างถนน จอดเว้ากัน ของดีมีน้อยพี่น้อง กิโลละ 160 ละลายในปากเลย น้ำเต็มถ้วย <laughs> เบิดแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่เบิดดอก มันหลายอยู่เด้ โลเป็นโลนี่พี่น้อง ก่อนที่อ้ายเซียงหมูสิจากลาพี่น้องไป ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องยูทูบอ้ายเซียงพาแดกให้อ้ายเซียงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันเนาะ มื้อนี้กราบลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ